สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Saosurin พาเพื่อนๆไปเดิน ชม ทิวทัศน์ แถวแถว Saosurin อยู่นี่แหละจ้ะเพื่อนจ้ะ แดดดีดี ดอกไม้ก็บานสวยงามจ้ะเพื่อนจ้ะ แดดดีมากเลยจ้ะ นี่เขาปลูกอะไรเนาะเนี่ยปลูกมะเขือเทศ นี่ปลูกมะเขือเทศ อู้ ผักสลัดอู้ ผักสลัดสวยงามมากเลยจ้ะเนาะ เขียวขจีเป็นพุ่มพุ่มพุ่มใหญ่ด้วยจ้ะดูดิ ผักสลัด มาเดินเล่นแถว นี่แหละจ้ะแถว Saosurin อยู่เนี่ยแหละจ้ะเนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้มันจะร่มรื่นมากเลยจ้ะเนี่ย ผู้คนก็จะมานั่งกันช่วงบ่ายนะ ตอนนี้ตอนเที่ยงจ้ะ เขาเลยอาจจะกินข้าวเที่ยงกันอยู่เนาะดูดอกไม้ดิ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ นี่เขาเรียกดอกอะไรนะ เอ๋เขาเรียกดอกอะไรนะเนี่ย Saosurin ก็จำไม่ได้เนี่ยดอกใหญ่ใหญ่ดู นี่ เขาเรียกดอกอะไรนะ เด็กดอกเข้าใจบ่ที่มันตอนที่มันจะเป็นดอก ตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยมันจะบานใหญ่เนาะ เขาเรียกดอกอะไร Saosurin จำไม่ได้หรอกจ้ะ ช่วงนี้บานทั่วเลยจ้ะดอกไม้เนี่ย นี่เขาก็ทำที่นั่งเล่นเห็นไหมหลังบ้าน เนี่ย Saosurin คิดว่าอยู่ Wohnung อยู่ Wohnung ที่เยอรมันนี้ อยู่ที่เยอรมนีอยู่เป็น Wohnung นะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เขาเรียกอพาร์ตเมนต์2ชั้น3ชั้นนี้เนาะ มันดีมากเลยนะเพื่อนจ้ะ ไม่ต้องมีบ้านเป็นของตัวเองก็ได้จ้ะเนี่ย นั่งเขาจะมี พื้นที่เยอะมากจะให้ คนที่อยู่ในตึกเนี่ยมา ปูเสื่อเก้าอี้โต๊ะเตอะมานั่งกันจ้ะ แต่ในห้องห้องหนึ่งก็จะมี2ห้องนอนสอง ห้องนอน1ห้องน้ำ ห้องรับแขกห้องครัว แล้วแต่ว่าใครจะเช่าห้องเล็กห้องใหญ่อย่างเงี้ยนะเพื่อนจ๋าเนาะ ไม่ได้คับแคบนะจ๊ะเพื่อนจ๋า แล้วแต่เราอยู่2คน3คนห้องใหญ่ก็มีห้องเล็กก็มีจ้ะเพื่อนจ๋าดูดอกไม้สวยสวยเนาะ เนี่ยคนที่เขาอยู่ในตึกนี่แหละจ้ะเขาปลูกไว้เนี่ย เราสามารถทำสวนทำเป็นแบบเนี่ยพื้นที่ว่างเนี่ยเขาก็ให้ปลูกจ้ะเนี่ย ใครจะปลูกดอกมงดอกไม้ก็ปลูกได้จ้ะเนี่ยสตรอเบอรี่เห็นไหมเนี่ยเขาปลูกสตรอเบอรี่ นี่เขาปลูกดอกไม้สวยๆเพื่อนจะดู อันนี้ดอกสีม่วง อันนั้นดอกสีชมพู นี่ก็จะเป็นดอกสีแดงจ้ะเพื่อนจ้ะดูดิเห็นไหม แดดดีดีเพื่อนจ้ะนี่ Saosurin อยู่ นี่เห็นไหม ตรงโน้นน่ะตึกโน้นจะเป็นบ้านพักคนชราจ้ะเพื่อนจ้ะเนี่ย เห็นไหม Saosurin ก็อยู่บนเขานี่แหละจ้ะนี่ แถวนี้ก็ธรรมชาติสวยงามมากจ้ะ อู้นน ยอดสนยอดสนอ่อน ยอดสนอ่อนเนี่ยเขาเอาไป ใส่ต้มยำก็ได้จ้ะต้มยำปลาต้มยำไก่เด็ดยอดมันอ่อนไปใส่มันจะออกเปรี้ยวๆเนาะเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะใครที่อยู่ตึกอย่างเงี้ยตึกอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนจ้ะ มันจะมีข้างในมันจะมีห้องเล็กห้องใหญ่จ้ะเพื่อนจ้ะ เนี่ยเขาก็จะมีเก้าอี้มีโต๊ะมานั่ง เนี่ยเห็นไหม ทำสวนกันพื้นที่ว่างเขาก็ให้ทำจ้ะ เนี่ย คุณลุงที่ดูแลตึกเขาก็จะมาตัด หญ้าจ้ะแต่ช่วงนี้ตัดไม่หวาดไม่ไหวจ้ะเพราะว่าตัดทางโน้น ทางนี้ยาว ตัดทางนี้ทางโน้นยาวอย่างเงี้ยโอ้ยแกทำไม่ทัน ทำอยู่สองคน ทำไม่ทันจานเพื่อนจ้ะ เนาะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนจ้ะเนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหม เนี่ยเขาจะมีเห็นไหม เขาคนที่อยู่ในตึกนี่แหละจ้ะเขาก็ ทำไว้จ้ะเนาะ นี่ก็เนี่ยเห็นไหมบ้านเก็บของเก็บของเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นี่ไง ร่มรื่นจ้ะนี่ ดอกไม้ก็สวยสวยเพื่อนจ้าดูเนี่ยเขาปลูกเห็นไหม ดอกไม้งามเชียเขาจัดสวนเห็นไหมเพื่อนจ้าเนี่ย จัดสวนสวยงาม นี่แหละจ้ะเนี่ย เห็นไหมตรงนี้ซุ้มตรงนี้เขาก็มีทำนั่งเห็นไหมแต่มันจะหนาวด้วยเนี่ย มันจะเย็นเขาไม่ได้มาเก็บกวาดเลยเนี่ย ส่วนมากก็จะนั่งแดดมากกว่า นี่ราวตากผ้าก็มีทุก จุดจ้ะ เนี่ยนี่จ้ะเพื่อนจ้ะนี่แหละจ้ะ Saosurin อยู่นี่แหละนี่ หมู่บ้านเข้าสตอปจ้ะเพื่อนจ้ะเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม แดดดีมากเลยจ้ะวันนี้แดดดีดีเนี่ย Saosurin พาเพื่อนมาเดิน ชม ธรรมชาติหมู่บ้าน Saosurin อยู่ชนบทจ้ะ ชนบทเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะดูเห็นไหมภูเขาเนี่ยภูเขาล้อมรอบจ้ะ ภูเขา ล้อมรอบสายน้ำก็ล้อมรอบรถไฟก็แถวแถวริมรางรถไฟก็จะอยู่แถวริมแม่น้ำนะเพื่อนจ้ะเนาะเนี่ย แม่ อากาศดีสุดๆจ้ะเพื่อนจ้ะเนาะ เนี่ย เห็นไหม Saosurin มาเดิน เนี่ย Saosurin พาเพื่อนมาเดินเนาะ พาเพื่อนมาชม Saosurin ชอบจ้ะ Saosurin ชอบที่นี่จ้ะ มันไม่วุ่นวายมันเงียบ มันเงียบเงียบสงบ เงียบดี ช่วงนี้แดดดี ถ้าใครจะมาเที่ยวเยอรมันมาช่วงเดือนเนี้ย เดือนนี้หรือไม่ก็ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้แหละเนาะ อากาศก็ดี นี่ช่วงนี้ปลายเดือนอะไรเนี่ย อยู่ อันนี้ปลายเดือนอะไร อันนี้เดือนอะไรก็เดือนใหม่ นี่แหละ กลางเดือนใหม่เป็นต้นไปอ่ะ ก็ดีมากๆจ้ะเพื่อนจ้ะ เดินมาเที่ยวได้จ้ะ นี่ เอาซึ่งพาไปเดินอีก ไปเดินอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปกินกาแฟแล้วจ้ะ Saosurin ชงกาแฟไว้ นี่ตึกข้างหน้านี่ก็จะเป็น ไม่รู้ Saosurin เรียกแต่อำเภออำเภอจ้ะ ไม่รู้สาวเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวไปดูไป Saosurin เรียกว่าอำเภอ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนจ้าดูสวยไหม เพราะว่าเวลา Saosurin มาอยู่นี่ Saosurin ก็ไปแจ้งในเมืองนี่แหละจ้ะ Saosurin พาลูกไปทำพาสปอร์ต ก็ทำในนี่แหละจ้ะเนี่ยทำในตึกนี้แหละจ้ะ อากาศดีจริงๆจ้ะ ที่นี่ก็จะมีตำรวจประจำอยู่นะจ๊ะเพื่อนจ้ะ แจ้งคงแจ้งความกันแล้วก็แจ้งตรงนี้ได้ เขาเรียกอะไรเนาะนี่อ๋อ Gemeindeverwaltung อ๋อไอ้นี่จ้ะเพื่อนจ้ะ เขาเรียกว่าอะไร Gemeindeverwaltung Kaulsdorf เขาว่า ไปกินกาแฟจ้ะเพื่อนจ้ะ อากาศดีเดินใส่เสื้อ ยืดกางเกงขาสั้นเดินเลยจ้ะช่วงนี้คนเดินเยอะมาก ขี่มอเตอร์ไซค์ ขับรถอะไรนะรถเปิดประทุนค่ะ เพื่อนจ้ะช่วงนี้ คนที่มีรถ เปิดประทุนก็จะเปิดประทุนขับกัน แดดดีไง จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของ Saosurin ฝาก เพื่อนๆกดติดตามให้ Saosurin ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ